พลาดบางแรกนะครับ พลาดปีไหนบ่พลาดบ่พลาดปีพนี้มอกไล
แอดเทวดานครดงบังสราชวงศ์ เทพสมพรเวสสุวรรณ นี่คือบังไฟที่จะทำการจุดบังไฟที่เหลือ
น้องกัปตันครับ
ลงใจใจใจหลายๆขออนุญาตพอเด้อ
ยี่สิบสี่สิบครับ
เขาเรื่อง น้องกัปตันมาเพชรจากเมือง สีจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป ไปดูไป
พี่นี่เลย
ที่นี่เลยครับ น้องกัปตันครับ
ราคายี่สิบห้าสิบยี่สิบหกสิบ
ลากไปเรื่อยฟ้า ลีลาการลากเรื่อยว่าเป็นโรนัลดินโญ่
รอนะครับ น้องกัปตัน
จะเป็นไฟหัวไฟเยี่ยมหน่อย
ครับแม่นครับ
หัวไฟเยี่ยมหน่อยครับ
หัวไฟเยี่ยมหน่อย
อ่ารอรุ่นครับ
นะ
ลงบ่อไก่นะครับน้องกัปตัน
แจ้งให้พี่น้องเบื้องต้นหางดี ได้มากหน่อย
ดีครับ
กันไปเรื่อยๆลงบ่ไกลจากที่จากนอก สามร้อยผ่านไป ประเพณีไทย เจ้า เจ้าฟ้า เสียงผ่านไป ฮะ กับเรา สามสิบห้าไปหาสิบเด้อ
ยี่สิบผ่านไป นะครับเป็นเลขตัวเดียวกันโลดนะครับถ่ายคิวนะครับ
สามสิบผ่านไป
เลขตัวเดียวกันเลยนะครับ
อ่ะเอาสมมติเอา
ครับผม
สี่สิบผ่านไป
ตามลงมา ตื้อ สามสี่ห้า
สามสี่ห้าครับ
โอ้ ยตัวเลข
สามร้อยสี่สิบห้า
ครับผมอ่ะ